มาตามต่อสำหรับกรณีของสารวัตรกานต์กันหน่อยนะที่ก่อเหตุยิงปืนหลายนัดในบ้านของตัวเองเนี่ยทำให้ตำรวจตอนนั้นเองตำรวจก็ต้องตัดสินใจใช้ยุทธวิธีบุกเข้าไปจับกุมแล้วก็เป็นเหตุให้สารวัตรกานต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บก่อนเสียชีวิตเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางญาติของสารวัตรกานต์เนี่ยยังติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงเนี่ยทำไมไม่ยิงต่ำกว่านั้นหรือเปล่าเนี่ยหรือแม้แต่การยิงซ้ำหรือไม่อย่างไรก็เลยพยายามขอให้มีคนกลางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งจริงๆทั้งคนกลางแล้วก็ทั้งญาติและตำรวจเนี่ยเขานัดจะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุวันนี้คุณผู้ชมฮะแต่ปรากฏว่าเมื่อ2วันก่อนก่อนถึงวันนัดเนี่ยจู่ๆก็มีตำรวจเข้าไปที่เกิดเหตุแล้วไม่รออัยการไม่แจ้งให้ญาติทราบญาติก็เลยยิ่งติดใจยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ล่าสุดก็เลยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด4ตัวไว้รอบบ้านเนี่ยส่วนที่นัดกันวันนี้เองเนี่ยก็มีทนายอนุชิตธาตุเสียวเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนที่รับมอบอำนาจจากญาติของสารวัตรกานต์เนี่ยก็เข้าไปร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุกับทางตำรวจสายไหมเนี่ยแล้วก็มีทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มีทางด้านของอัยการไปร่วมตรวจสอบในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ ประเด็นที่ญาติยังสงสัยเนี่ยไม่จะเป็นเรื่องของกระสุนที่มันเข้าจุดสำคัญคำถามคือทำไมไม่ยิงในจุดที่ต่ำกว่านั้นก็ได้ก็จะสามารถระงับเหตุได้อย่างเช่นบริเวณขาเนี่ยถ้ายิงขาเขาได้รับบาดเจ็บก็น่าจะสามารถเข้าไปชาร์จหรือเข้าไประงับเหตุได้แต่พอยิงสูงขึ้นมาเป็นเหตุให้เสียชีวิตหรือไม่เนี่ย นอกจากเรื่องของจุดที่ถูกยิงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าร่องรอยของกระสุนปืนบริเวณหลังบ้านดูเหมือนว่า จะมีการยิงซ้ำหลังจากสารวัตรกานต์ตกลงมาจากชั้น2ของบ้านแล้วนะโดยทนายเนี่ยได้วิดีโอคอลกับญาติของสารวัตรกานต์เพื่อดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ไปพร้อมๆกันด้วย หลังจากวันนี้ใช้เวลาตรวจสอบอยู่ราว2ชั่วโมงเนี่ยทนายอนุชิตก็ออกมาให้ข่าวบอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็คลายข้อสงสัยต่างๆที่ยังคาใจอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยฟังเสียงกันหน่อยครับ
จุดที่สงสัยนะครับที่อย่างที่แจ้งไว้แล้วว่าเป็นจุด ด้านหลังบ้านประตูด้านหลังบ้านแล้วก็ทางญาติได้คุยผ่านวิดีโอคอลแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่รวมจากทั้งพนักงานอัยการก็คลายข้อสงสัยแล้วก็สบายใจขึ้นครับ ครับ
มันเป็นในเรื่องของตรงไหนครับที่เราสงสัย
สงสัยว่าการที่ท่านสวัสดิการตกลงมาแล้วครับมีร่องรอยกระสุนไหมเนี่ยมีการยิงซ้ำไปไหมหรือเป็นกระสุนในวิธีกระสุนที่ยิงไปน่ะ พบเป็นหลักฐานของหน่วยไหนหรือว่าใครเป็นคนยิงเราขอให้หน่วยงานกลางขอให้พิสูจน์หลักฐานเพิ่มเติมขอให้ตรวจสอบเพิ่มเติมโดยขอให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบในฐานะคนกลาง เพราะว่าไม่ใช่ไม่เชื่อใจกองพิสูจน์หลักฐานแต่เพียงแต่เราจะได้ความมั่นใจมากขึ้นซึ่งวันนี้ คุยกับญาติญาติก็สบายใจขึ้นดีใจขึ้นที่ว่ามีเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือหรือให้ความเป็นธรรมกับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ข้อสรุปของพนักงานสอบสวนและกองพิสูจน์หลักฐานอีกทีหนึ่งครับ
ขณะที่ทางด้านของตำรวจนะฮะที่เข้ามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของพันตำรวจโทสราวุธบุตรดี เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนของสน.สายไหมเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยเข้ามาเป็นการเก็บหลักฐานครั้งสุดท้าย ก่อนจะส่งมอบพื้นที่กับทางญาติต่อไป หลังจากนั้นญาติก็อาจจะไปยื่นเรื่องให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในการเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็เป็นส่วนของทางญาติและแต่ว่าในส่วนของทางตำรวจก็พยายามเก็บรวบรวมหลักฐานทุกอย่างให้ครบถ้วน เพื่อจะเร่งรัดสำนวนคดีให้เสร็จโดยเร็วนะครับ